เฮปปี้ นางเอกหมื่นล้าน พาสามี ลูกกลับบ้านที่เดนมาร์ก เจอครอบครัวในรอบหนึ่งปี เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ สำหรับครอบครัวของนางเอกดังอย่างศรีริต้า และกรณ์ ณรงค์เดช โดยในตอนนี้ทั้งคู่นั้นมีโซ่ท้องคล้องใจด้วยกันแล้วหนึ่งคน นั่นคือน้องกวิน และล่าสุด ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรณ์ ริต้าได้พาน้องกวินไปเดนมาร์ก ไปเจอครอบครัวทางฝั่งคุณแม่ริต้า โดยศรีริต้าได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมแคปชั่นว่า พากวินมาเจอครอบครัว เจนเซ่น แฟมิลี่ ตัวเล็กแฮปปี้มาก หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย